สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี เพชรคอนวอยครับมื้อนี้พามาเบิ่งฟาดตัวจริงครับนี่ฟาดตัวจริงเลย
เออมันเรียน
เบิดสุดโน้ตก็คือมันสุดไปบ่ได้
ครับผม ผมเป็นฟาดแปดฟาดเก้าครับ ฟาดตั้งแต่ปีใดบ่ครับนี่
เออ
เออ
รถคันนี้
แต่ละมือนี่ต้อง
อาจจะโนดเนาะ บัดนี้ลูกเล่นกับบ่มีบัดเนี่ย
ทำนี้ใบติดไป
เจอบอกตาลไปฮาดไปที่วัดเนี่ย
อืม
เจอฟาด
เอาไปรอตาลไปคอนโวคนเดียว
สาย
เออ
ไปคนเดียว
จริง
พวกเครื่องเป่านี่สบายเลย
แค่อาศัยความจำ
ศิลปินศิลปินรับเชิญมาเขาประกาศเพลงเพิ่มตาลไปคนเดียวเดียวเนี่ย
แล้ว มึงบ่เป่ากูเป่าแค่นั้นก็ได้ เออ
พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
แต่มึงเป่ามึงเก่งกว่าดำเนี่ย
รถสายฟาดครับ
ไปหาดไปที่วัด
ฟาดแท้ครับผม
ไปเอื้อนมาไปไปซอยว้า
เฮ้ยไม่ได้หรอก
มาให้เลยแล้วมัน
อยู่บ้านต้นอีหลีครับมื้อนี้
ไปเห็นอยู่เพราะว่ามันสามขา
มาเบิ่งสายฟาดตัวแท้ครับ
วันนี้มันติดของ
ดีเซลยังยอมรับละมั้งนี่รุ่นนี้ ครับผม สายฟาดตัวจริงครับ
เออเขามาขอเพลง
เบิ่งนะครับพี่น้อง สุดยอดสายฟาด
เพลงแค่ห้าร้อย
แต่แต่แต่มันนั่นมันได้ติดการเรียนรู้
เก็บรวมมันทำไมเวลามันเลยมันเอง
มันจะ
นี่วันเศรษฐีวันเศรษฐี
นี่บ้านหยังก็พ่อ
โอ้หลายอย่างนะเว้ย
ขายปานไหนเนี่ย จ้างขายปานไหน
พ่อจะเข้าไป
มันต้องไปเนี่ย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เนี่ยมือกีตาร์ต้นนี้ลีตำนานไล่ต้นไล่ต้นมันนี่
ขอขอ เออ
เออเขาไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปอืมขออนุญาตพ่อถ่ายคลิป
นี่แหละ
อันนี้มือพิณ ระดับตำนานครับนี่มาพ่อมือพิณมือเบียดระดับตำนาน
มา
ของต้นอีหลี
อันนี้มือเบส
ครับผมอันนี้มือเบียด
ในตำนานนี่กัน
ในตำนาน อันนั้นที่พ่อเรามีธุระเราเฝ้าไป เปรียบเทียบกับสายฟาดนี่แม่มันรุ่นเดียวกัน <laughs> รุ่นเดียวกันเนาะพ่อ
ดูเลยกันละ
เนาะ
ประมาณ
ห้าสิบ
นี่รถสายฟาดนี่แม่นี่แม่
ประมาณ
เออ
อันนี้เดอะฟาส
เออ
The Fast
พ่อในตำนานครับนี่ มือเบียดในตำนาน
ต้นอีหลีตั้งแต่ สมัยสี่สิบปีเลยแหละครับ
อันนี้ป่าวัน
อืม
บ่ทายข่อยหยังติ
เครื่องเสียงกับแมนตอนนี้เครื่องเสียงออกงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รถเครื่องเสียง
เออ เออมื้อนี้ได้มามื้อมื้อมื้อโอ้มื้อนี้ได้มากินแตงโมแดงๆ
มาหาลูกไส้
พอยพงพอยพง
ครับผม อืมนี่พอ
มาหาลูก
พงศธรครับ แต่บ่แม่นไผ
<laughs> พงศธร
ไล่สดได้ต้องโผเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
เมียบ้านนี่
พอพงศธรครับ จังไดก็
อะไรสวยก็มันก็ได้
อยู่ต้นอีหลีครับมื้อนี้กับข้าวกับน้ำเพียบครับมื้อนี้ มานี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง สุดยอด
อย่างใช้เด็ดคนเรา
อ่า
เขาเฮ็ดใส่เจ้าอยู่มัน
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนะครับโอ้ย มาพ้อในตำนานครับ
เออ พวกเจ้าอยู่ไสครับบัดนี้
นี่ตำนานตำนานคุ้มไปเลย
อืม อันนี้ก็ในตำนานครับนี่คุ้มกองไว้นี่ครับนี่เห็นบ่นี่กองชุด
กองชุดอ่ะ
กองชุดในตำนานพี่น้องว้าดเก็บไว้อย่างดีครับ
เก็บไว้อย่างดี เปิดก็ได้เปิดไทยก็ได้
กันยุ่งหน่อย
นี่
อย่างนี้มันไปจ่อ
นี่ครับ ในตำนานเลยกระเดื่อง
สเน่
ครบเบิร์ดครบทุกชิ้น
อืม ครบทุกชิ้นครับอยู่นี่ครับ มาด
เออ ลองเมืองแล้ว
สเน่
เออ
สเน่
บ่นะ
สเน่ตั้งแต่
<coughs> สะอึก
ออกวงได้ ออกไปเล่นเนี้ยนี่ก็ไปได้ไปเปิดหมวกเนี้ยนี่ก็ไปได้
ว่านี่
ใครไปขอเขาล่ะ
บ้านพ่อนี่เป็นหมอลำเหมือนบ้าน อีหลีติพ่อ
เออ มันก็เป็นความจริงละลูกเอ้ย
<laughs>
แต่ก่อนแต่ยางแถวนี้หมอลำเบิด
อื
นี่กับแม่นนี่อันนี้บ้านเราน้องเอกเนี่ย
ม ครับพ่อ
เนี่ย
ไม่เท่าข่อยนางเอก
เมียจะตดเนี่ย
อา อื
อันนั้นตัวกุ้งนี่นะ
มอยู่ฝั่งนั้นบ่ครับ
อันนี้เนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย
อ๋อ
น้องนางเอก
อ๋อ
หลังนางเอก
นี่ที่แต่งวันที่สิบเอ็ดนี่มือคีย์บอร์ด
เออ
อืม
น้องชายของผมลุงผม
อืม
ลุงนะวันนะ
มือคีย์บอร์ด
วันนี้คีย์บอร์ดเข้าไว้หลายๆมันขนไปเพื่อ
เออ
เครื่องเสียงตู้แล้วก็ขนไปไว้บ้านเรา
นี่อันนี้ตู้ตู้นี่
จะเอาไปเด้
เออ
เอาไปเบิดนี่เหลือไว้สักแค่สองตู้
นี่เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ
นี่แรกลุงโผว่าเอาไปให้ทั้งนี้ซ้อมนั่นหรอ
นี่คือตำนานอีหลี
ตำนานต้นอีหลีเนี่ย
เนาะครับตำนานต้นอีหลี
ชัดเจน
ครับชัดเจนครับ
ของจริง
ของจริงครับของจริง
ไม่ใช่อิงนิยายกวสหนึ่งสุรินทร์แข่งมาหมดแล้ว
มือ มือพิณเข้าขอบเพิ่นก็ไปบ้านบางหนึ่งนี่
เนี่ย
เออ มันพิมพ์กับเขา
เมื่อพี่ขอบเนี่ย
อีหลีแล้ว
<laughs>
ไม่เท่าไรหนี
เออ
อยู่
เออ
มาดูบ้านแล้วตอนเนี้ยจะไปดูบ้านบ่
เออ
มันคฤหาสน์
เออ
ยกบ้านงามก็ไม่เท่าอีก
เออ
เอากับ
อืม
ลูกเลยลูกก็ได้ฝรั่งเนาะ
โอ้
ครับ
อีสานเนาะ
โอ้ยจั่งใดก็ได้พี่น้องก็คอยติดตามเด้อครับเด้อ อาจสิสากๆไปวงใหญ่มั่ง
อาจจะเผยโฉมใหม่
อาจจะเผยโฉมใหม่ครับผม
ต้นอีหลีอาจจะกระหึ่มขึ้นมาใหม่อีก
ครับผมจั่งใดก็คอยติดตาม สองเสี่ยวคอนวอย <laughs> สองเสี่ยวเพชรคอนวอย
อืม
ต้นอีหลี พี่น้องอาจสิเกิดในเมืองไทยก็ได้ครับผม
พวกผมไม่ใช่เสือ คอนวอยอยู่
แต่ว่ารอรอติดตามเบิ่งครับผม
แต่ว่ากับสิเฮ็ดบ่ยากเด้ มันมีหม่องตั้งเวทีอยู่เด้ที่พ่อที่ผมพงอ่ะ
อืมอ่า
ซ้อมกันเนี่ยแล้วก็ไปเอาอะ
เออที่โค้งก็บ่น้อยครับที่พงศธร
ติดสี่เลน
บ่น้อยติดซีเลน
พอท่านว่าเอาซื่อๆ ที่
พงศธรแต่ไม่ใช่ไผ่
ที่ว่า อืมที่ว่าเอาสิบล้านแต่มันก็ได้สิบล้าน
อาจสิดังกว่าพระ
คนคือเบิ่งหลายแต่ว่าคอมเมนต์หลายอยู่
เนาะ ครับจั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะฝากฝากฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ
คอมเมนต์ไว้เลย
อืม
เอาแว่นผู้ใหญ่ผู้น่ะเบิ่งแหน่
ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับจังไดก็คอยติดตามเพชรคอนวอยอีกต่อไปนะพี่น้องเด้อว่ามันสิเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องครับ
เจ้า
ขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับ